ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้นะเราจะมารีวิวนี่ครับ รางรถดริฟทำเอง Hotwheels นะครับรางรถดริฟ Hotwheels ทำเองนะครับ นี่ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะดริฟได้จริงหรือเปล่านะครับ กล่องง่ายๆเลยกล่องกระดาษง่ายๆ กล่องลังเลยครับ นี่ มันจะดริฟยังไงนะครับเดี๋ยวมันจะลงมาอย่างนี้ ฝึกก่อนฟืดลงมาฟืดนะครับ แล้วก็ถ่ายลงมาฟืดอย่างนี้นะครับ ทำง่ายๆมากเลยนี่ มีก็อดซิลล่ามาคอยกันดูด้วยมาคอยช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูซิว่าจะได้ไหม ลงทุนแค่0 บาทนะครับ นี่ได้ ลองคันนี้มั้งครับ โอ้โห สุดยอดมาก จบแล้วนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ